พี่น้อง สูบน้ำใส่อ่างครับผม สูบน้ำใส่อ่างครับผมครับผมสิเอาดินวางด้านข้างพี่น้องสูบน้ำข้างล่างผามันตึงครับผม ผามันตึงครับผมจะได้ เอาดินใส่ด้านข้างครับผม ทอมันยาวครับผมตรงโค้งๆเนาะพี่น้องเนาะผามันนี่ จะผามันสิพับครับผมทอมันสิแตก ทอสิหลุด โค้งๆเอาพอโค้งๆเอา บ่อนี่เป็นบ่อขนาดสี่คูณสี่นะครับเด้อพี่น้องครับผม ผานี่ครับสี่มาเป็นหาคูณหาเนาะพี่น้องเนาะครับผมเพื่อไว้พี่น้องเพื่อขอบสองขางพี่น้อง เพื่อขอบสองขางเฉียวดินใส่ครับผมตัวนั้นก็จะเป็นท่อระบายน้ำครับผม ท่อระบายน้ำใส่กลับขางนั่นพอต่ออีกด้านหนึ่งมาพี่ ต่อด้านงอไปข้างใน ต่อด้านงอมาไปข้างในครับผม เอาด้านงอขึ้นไปข้างในครับผมครับ ดันขึ้นครับผม เออพอจีนทับเลยไงตัวเอาเข้ามาแห้งเอามาเขาเอาเอาปลาเข้ามาในบ่อเลยเข้ามาอีกเข้ามาจะเออเข้ามาแห้งได้ก็ได้เออเข้ามาแห้งเลยคอย ครับไปประมาณนี้แล้วพี่น้องเป็นอันนี้เป็นท่อระบายน้ำพี่น้อง ถ้าน้ำมันหล่นครับผมก็จะออก จะเปิดน้ำใส่ก้อนครับผมไม่ผ่ามันถึงครับผม เสร็จแล้วดินใส่อ้อมๆคางครับผมนี่ อันนี้น้ำก็ใส่โซลาร์เซลล์พี่น้องครับผม ห้าร้อยห้าสิบวัตต์ทุกสองด้านครับผมนี่ครับผมใส่บวกกับเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์เนาะพี่น้องเนาะครับผม เปิดน้ำไปเรื่อยครับผม น้ำคือสิบ่เต็มบ่อดอกพี่น้องเพราะว่าพอกับน้ำกับประมาณจะ นี่น้ำไปสี่หาท่อนครับผมแต่บ่เต็มก็มือหลังกับเปิดสี่ครับผม เพราะแต่ให้ผามันตึงครับผมก็จะได้ เอาขี้ดินว่างเนาะพี่น้องเนาะ ขี้ดินว่างอ้อมๆครับผม ให้ผามันตึงกันครับผม
มันอยู่ตรงไหนล่ะข้อมูลเลย
เอาลงเกือบถึงพื้นไปแล้ว เหลือน้อยนึงเอายกขึ้นมาน้อยนึง สายยางนี่กับเกือบพันเลยพี่น้องเด้อครับผมสั่งมาหาคุณหาครับผมหมูนาพี่น้อง
นะอย่าไปเลยอย่า
ศูนย์จุดหนึ่งหาครับผมเอาหมูนาครับผม มองหลุมลึกๆมองนั้นก็จะไว้ใส่ซัมเมอร์เด้อพี่น้องเด้อครับผมซัมเมอร์มันสูงเนาะพี่น้องเนาะให้ตัวเฮ็ดหลุมไว้จังน้อยพี่น้องเอาไว้ร่องน้ำครับผมเพื่อว่าสิไว้ต่อเป็นเฮ็ดน้ำพุน้ำหยังก็ได้พี่น้องเนาะ ตรงกลางก็จะเป็นหลุมจังน้อยพี่น้องตัวเช่นน้ำพุตรงกลางพี่น้องที่ใช้ไดโวตรงกลางครับผมก็เฮ็ดเพื่อหลุมมันเป็นหลุมจังน้อยพี่น้อง ปล่อยไปตกเลยลูก ปล่อยไปเลยมาเลย ตอนนี้โครงการกับเช็ดน้ำพุนะพี่น้องเนาะ เอาไดโวมาล่องให้ลูกค้าพี่น้องลูกค้าท่านใดสั่งไดโวซัมเมอร์ไปติดเนาะพี่น้องเนาะก็มาล่องในบ่อนี่พี่น้อง ก็ต้องไปตักน้ำใส่คู่ถังคู่หยังเนาะพี่น้องเนาะล่องล่องในบ่อนี่เลยครับผม ล่องในบ่อแล้วก็เช็ดเป็นน้ำพุครับผมเฮ็ดเป็นน้ำวนเนาะพี่น้องเนาะ เราจะเฮ็ดเป็น ถังบำบัดน้ำพี่น้องเนาะถังกรองน้ำครับผมไปพี่ให้น้องได้เบิ่งครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นเถียงนาโซลาร์เซลล์เนาะพี่น้องเนาะนี่ครับผมให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับผม อันนี้ก็จะได้เอาดินใส่ขอบกันครับผม เอาดินใส่ขอบไปเรื่อยครับพ่อเอาใส่ไปเรื่อยๆครั้งนี้ได้แล้วมั้งนี่ แต่ถ้าถ้าต้องตอกไม้ยึดไว้อีบ่เนาะตอกไว้เพื่ออีเลยเนาะอย่ามันหลุดลงเนาะ แต่พอจะได้หาไม้มาตอกไปครับผมตอกยึดๆไปอ้อมๆครับผม อย่ามันหลุดลงเนาะพี่น้องเนาะอย่าน้องใส่ดินบ่ท่อบมันนี่แหละครับอย่ามันหลุดข้างล่างครับผม เอาประมาณซ้ำนี้ก็เนาะพี่น้องเนาะครับผม สวัสดีครับขอบคุณครับ